สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ Mercedes-Benz นะครับ C-Class W205 นะครับ ลูกค้าเข้ามาทำการเปลี่ยนจอนะครับ เป็นจอ Android 2 ระบบขนาด 12.3 นิ้วนะครับ จอเดิมของรถก็มีขนาดเล็กนะครับทำอะไรไม่ได้มากนะครับ ฟังก์ชันก็เอาไว้แค่ดูกล้องถอยหรือว่าฟังวิทยุนะครับ หลังจากเปลี่ยนจอ Android 2 ระบบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจอ Android 2 ระบบทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของจอ Android 2 ระบบนะครับ ก็สเปคตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ย 12.3 นิ้วนะครับ CPU 2 CPU 2.0 GHz นะครับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ก็เป็นสเปคที่แรงมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มส่วนแรกเลยนะครับ ก็ส่วนเดิมๆของรถนะครับ พวก แอร์ ระบบ แอร์ iDrive control พวงมาลัยนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนของ แอร์ เนี่ยเวลาเราปรับนะครับ ก็แสดงบนที่จอด้วยนะครับ มีดิจิตอลให้ดูนะครับ ในดิจิตอล นี่ฮะ เพิ่ม พัดลมนะฮะ นี่6ลด โอเคนะฮะแล้วจะเป็น iDrive นะครับ iDrive ก็ยังทำงานปกตินะครับผม นี่ ไปซ้ายไปขวานะฮะ ได้ปกติเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนของระบบเดิมของรถนะครับ ยังไม่หายนะครับผมกดเข้าไป มันจะเป็นหน้าตาของระบบเดิมของ Mercedes-Benz นะครับ ระบบ 5.0 นะครับ ที่เขาเรียกกันว่า 5.0 นะครับ วิทยุก็ยังใช้งานได้ปกติ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้
ท่านกำลังรับฟังรายการ
ปิดเสียง
ไทยแลนด์แดนสยาม
เปิดเสียง
รายการโดย
นี่ฮะใช้งานได้ปกติเลย
ชโลธรจันยา
โอเค เดี๋ยวเราจะสวิตช์ไปใช้เสียงของระบบ Android นะครับ โอเคทำการกลับมาก่อน กดไปอีกทีนึง จะเป็นช่อง 2 นะครับ USB ช่อง 2 กดเข้าไป ทีนี้เราทำการเชื่อมระบบเสียงของ Android แล้วนะครับ แตะหนึ่งที ระบบเสียงก็ตอนนี้ก็มาระบบเสียงของจอ Android แล้วนะครับผม กดเข้าไป โอเค เปลี่ยนเสียงเพลงได้นะฮะนี่อันนี้เป็นเพลงที่แถมไปนะครับ เรากดปิดได้ โอเค ก็คันนี้นะครับผม ก็มีกล้องมองหลังเดิมจากโรงงานนะครับผมก็ยังทำงานปกตินะฮะ นี่ฮะเข้าเกียร์ นี่ เส้นเลี้ยวตังพวงมาลัยยังอยู่นะครับผมนี่ ขึ้นเกียร์ ก็ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ แอปพลิเคชันที่ใช้กันหลักๆ ก็คือการนำทางนะครับ Google Map นะครับ จะสั่งการด้วยเสียงนะฮะ Fashion Island นี่นะฮะ เจอทางแล้วกด นี่นะฮะ
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
เห็นแบบ ชัด
ไปตามซอยหมู่บ้าน
ๆเห็นชัดๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมจอ 12.3 นิ้วนะครับ นี่ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น YouTube นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปที่หน้ารวมแอปนะครับหน้ารวมแอปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คำว่าแอปนี่ฮะกดเข้าไป อันนี้ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ไว้ให้นะครับผมแต่ถ้าเราต้องการแอปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปโหลดใน Play Store ได้ครับมี Play Store ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไป YouTube นะครับ โหนกระแส นี่นะฮะ ดูเสียงได้ดีมากนะครับผมตัวจอ กดเข้าไป
รู้ไหมจ๊ะก่อนหน้านี้ว่าแบงค์ชอบโดนเพื่อนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เพิ่งรู้ตอนหลังเนี่ย ทุกวันนี้กินข้าวไม่เคยลงก็เพราะก็เป็นห่วงหลานบอกน่าจะให้ยายไปก่อนนะยังเป็นหนุ่มอยู่ยายแก่แล้วก็น่าจะให้ยายไปก่อนพูดทีไรน้ำตาจะไหลเลย
วิธีแบ่ง2หน้าจอนะครับให้เรากดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกแอปมาแอปหนึ่งกดค้างไว้แล้วก็ลากไปอย่างนี้ฮะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราจะเปิดอะไรก็กดไปหนึ่งทีอย่างนี้นะ
ก็จะเดินไปเดินทักทายคนนู้นในช่วงงานเดิน
นี่
แล้วก็มาทานข้าวกันก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะ
เพิ่มเสียง
กี่โมงครับ
คิดว่าน่าจะประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มเนี่ยครับช็อตแรกเลยอยู่ดีน้องก็
โอเค การใช้งานหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อร้าน Thaicar-shop ได้นะครับสวัสดีครับ